ละครนายฮ้อยทมิฬคืนนี้ทัพควายของนายฮ้อยเคนเจอปัญหาใหญ่เข้าแล้วค่ะเพราะฝั่งเสือคำแสนอู๋ นวพลเดินหน้าแก้แค้นไม่หยุดงานนี้คนในทัพควายเลยต้องร่วมมือร่วมใจกันขวางทางกลุ่มคนร้ายไม่ให้มาย่ำยีหนึ่งในนั้นก็มีบักถึกนัท อติรุจที่คอยเป็นไม้เป็นมือให้นายฮ้อยได้เสมอนัทบอกเลยว่าเรื่องนี้ผู้ชมจะได้เห็นวิถีชีวิตของพี่น้องชาวอีสานในสมัยก่อนความรักความมีน้ำใจรวมถึงความสนุกสนานอารมณ์ดีไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรก็ตามค่ะ
นายฮ้อยทมิฬครับผมกลับมา on air อีกจากเที่ยหนึงเนาะอยากให้พ่อแม่พี่น้องครับเป็นกำลังใจครับผมให้กับละครเรื่องนี้น้ำเด้อครับรับรองครับว่าผู้ใดได้เบิ่งอีกเที่ยนึงเนี่ยก็สิได้บรรยากาศเก่าๆกลับขึ้นมาครับผมมาเบิ่งอันอันคนอีสานครับตะกี้เพิ่นเฮ็ดอีหยังกันแน่กินข้าวจังใดฮ้องเพลงจังใดโอ้ละครเรื่องนี้ครบรสอีหลีครับผมมีทั้งบู๊มีทั้งเพลงบัดเนี่ยโอ้มีทั้งอันประเภทนี้อีสานครับมันเป็นจังใดนายฮ้อยทมิฬมีให้เบิ่งสุอย่างเลยครับพี่น้องครับจังใดก็ ฝากเบิ่งเด้อ
คืนนี้มีการสูญเสียครั้งใหญ่ของนายฮ้อยเคนมาดูพร้อมกันหลังจบเส้นทางบันเทิงนะคะ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันละคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah, oh yeah, oh yeah. อยาก